เอาละครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ เขากำแพงกาญจนบุรี เป็นการ เดินป่าอีกครั้งหนึ่ง ที่นี่ อากาศเย็นมากตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศา ตอนเช้าโคตรเย็นพี่เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปข้างบนน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดองศาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเส้นทางการเดินป่าการเทรลที่นี่จะ ยากง่ายแค่ไหน เนาะ เป็นหวัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน
วันนี้มีนักท่องเที่ยวถือว่าเยอะเลยนะครับพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าวันเนี้ยนักท่องเที่ยวเยอะเลยปกติอ่ะจะจะไม่ค่อยมีคนไปขึ้นเขากันเพราะว่าที่เนี่ยจะจะเพิ่งเป็นเรียกว่าเป็นเพิ่งป่าเปิดใหม่ก็ได้เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครรู้จักเพิ่งเพิ่งจะ
ขั้นไหนครับ
มีกระแสบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
เอ๋
อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยอากาศคือหนาวเลยแบบ สิบสาม สิบสี่ สิบสอง องศาขึ้นลงประมาณนี้ครับคือนั่งรถไปแบบโอ้โหโคตรหนาวแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วบอลเป็นคนที่ชอบอากาศหนาวครับอันนี้ก็ ก็ถือว่าโอเคก็สบายดีเพราะว่าชอบอากาศหนาวมากๆให้ตัวเองได้ปะทะกับลมหนาวบ้างสนุก
ระวังกระเป๋ามันร่วงทับหัวนะครับ
ทุกคนดูดิความหนาว <laughs> ขน ทั้งตัวนี่คือลุกไปหมดเลย
เลขตัวเดียวครับวันนี้ครับ แน่นอนเลยครับ
เราจะต้องเอ่อนั่งรถกระบะนะครับไประยะทางประมาณสองกิโลเมตรแป๊บเดียวไม่ไกลครับ
ถึงเนินแรกนะครับที่จะเดิน นั่งรถมาประมาณ สองกิโลเมตร ไม่ค่อยหนาวเลยอ่ะ
เธอจะเดินแบบหอยทากใช่ไหม
ถึงแล้วนี่
โอเคเราก็จะเดินขึ้นกันครับ
มีใครใส่เธอได้
เป้อะไร เป้นี่เป้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะนี่ ซื้อมือสองมา
เอาเลยก่อนร้อย
หรอ
เก้าบาท
ว้าว
เดียวกันเขาเข้าเซ็ตเด้ดูเขาเลือกมาละเลือกสรร
เออ อันนี้ตลาดเจ็ดร้อยไร่มีทุกอย่าง
แมท
เป้แก้ว
เขาเลือกมาแล้ว หนูจะบอกว่าอันนี้คืออะไรนะ
เฮ้ยถ้าเราถ่ายรูปหมู่กันไหม
ใหม่ๆเลย ยังไม่เคยถูกใช้งาน
อันนี้ไปภูสอยดาวมาแล้ว ถึงเนินแล้ว เดี๋ยวเราจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมแล้วก็จะเดินขึ้นกัน ใช้เวลาเดินประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ต้นไม้สวยมาก ไปครับ เริ่มเดินกันเลย
แต่อันนี้มันเป็นโบตันที่แบบอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะใช่
อันนี้ถ่ายวิดีโอนะครับ
วิดีโอทำท่าอะไร
ทำท่าอะไรก็ได้ ที่ตัวเองชอบทำ
ยังดีได้เหรอ ตอนนี้ยังดีอยู่
ไม่ได้เดิน
เราเป็นบาตอง
เดี๋ยวตอนเป็นหมาหน่อยเดี๋ยวมันมันจะน่าสงสาร
เฮ้เฮ้ตายก่อน
ไปกัน
ยังไม่เลิกจ้ะ
ยังล่าเริงอยู่อย่างนี้แหละ
ยังไม่หมดพลังงาน
เดินตามชายผ้าเหลืองไปเหรอ
เดินแรกเอาเลยครับ
เอาเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาเลยเหรอ
แล้วแล้วพี่จะไปนอนแบบไหนครับ ผมจะได้พอไปถึงก่อนผมจะได้จองที่ให้ก่อนครับ
นอนที่แบบสวยที่สุดอะอัปเดตสถานการณ์ลมหายใจในขณะนี้ เริ่มหายใจแรงขึ้น นะ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรผ่านไปละโอ้ยเนิน เขาโบราณ แต่ว่าเรา
ไม่
ไม่โบราณนะคะ ขอบคุณที่ตบมุกให้นะจ๊ะ เฮ้ย นี่เนี่ยอากาศยังเย็นอยู่เลยนะนี่ กี่โมงแล้วอ่ะ จะสิบโมงแล้ว อากาศก็ยังเย็นอยู่เลย ลมพัด วีวีฮ่าโอเค ถึงจุดพักจุดแรกแล้วครับ ลานหินดาดตรงนี้อ่าก็ถือว่าเหนื่อย พอสมควรอยู่ <coughs>
อ่า
ใช่
นี่ นี่ค่ะ ลูกหาบของดิฉัน รถพุ่งพุ่งพุ่ง
หนักหนักอยู่นะพี่ โอเค
โอ้หนักอ่ะเธอ
ถือว่าหนักอยู่ เอาอันนี้มา คือถ้ามันถึงหลังแล้วมันก็โอเค
มันมันมีสายคาดหน้าอยู่ เธอปรับให้มันได้เลยให้ยืดตามตัวเธอได้เลย
เฮ้ย
โหบี
หีโบ หีโบแล้วตอนเนี้ย
โห บี
เออดีขึ้น
ดีไหม
มันได้มันได้ใช้เอวในการรับน้ำหนักด้วย
รถกับข้าวแล้วครับกับข้าว บี บี สายชาติทหารน้องบอก เกียรติยศศักดิ์ศรี
ทองกะหรี่
เฮ้ยนั่งได้ปะ
เออพี่ชอบไหมครับพี่ พี่ดูชอบไหม
ไม่
ถึงจุดพักอีกหนึ่งจุดแล้วครับทุกคนที่นี่มีน้ำให้เล่นด้วยเป็นแบบว่าน้ำตกเล็กๆแต่ว่าข้างล่างอาจจะเป็นน้ำตกใหญ่ๆเลยแต่ว่ามันลงไปไม่ได้นะครับมันอันตรายมันลื่น เพราะเอ่อตรงนู้นอ่ะเป็นหน้าผา เราก็ได้แต่เล่นน้ำบริเวณนี้เนาะ
เธอไม่ได้ถ่ายไว้
น้ำเย็นมากหึ
ไอ้รอยหมูป่า
น้ำเย็นมากเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันถ่ายให้ฉันขอฉันขอผ่านตรงนี้ไปก่อน
พอดีมันมีอืมไป พอดีมันมีรอยปักหมูป่าอยู่นะทุกคนทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะไปวัดว่าขนาดมันมันมันเล็กใหญ่แค่ไหนเพื่อที่จะได้รู้ว่าประชากรมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าจากขนาดของปัก
ตามภาพเลย
นี่
ปักคืออะไรคะเธอ
ปักคือปักปักควายอ่ะบ่อ ที่มันมาเล่นน้ำอ่ะที่มันมาแช่ตัว
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
อืม อ๋อเป็นความรู้นะเนี่ย
โอเค
อืม
เออ
นี่มันมุดโคลนไงว่าความยาวของมันไง
อืม
อืม
น่าอร่อยจังเลยเนาะ
ไม่ ถ่ายรูปก่อน
น้ำเย็นมาก
เออ
โอ้เจเล่แช่น้ำไปเลย
เอาเอาสิ่งที่ไปไหนหมดอ่ะ
โอ้โห สำหรับเนินสามเก้านี้ ต้องบอกว่า เป็นสามเก้าที่โคตรทรมานเลยครับ ใครตั้งชื่อวะ
สามเก้าของใครก่อน สามเก้าของ นางพันธุรัตน์ ฮะ โอ้ นี่ดีนะที่เขาทำบันไดให้แล้ว ถ้าไม่มีบันไดนะ โอ้โหไม่ต้องเดินก็ละ ถลายลงมาเลย โอ้ยถึงที่พักกินข้าวแล้วครับ
Finally
ขณะนี้เวลา เอ่อ
ทำไมบลูเบอร์รี่เค็มวะ
เที่ยง เที่ยงครึ่ง พากินข้าวกันที่เนินอะไรก็ไม่รู้อ่ะชื่อเนินอะไรนะพี่ ฮะ
สิ้นสุดเนินสามเก้า
อ่าเส้นสุดเนินสามเก้าแล้วก็พักกินข้าวกันที่นี่แล้วค่อยเดินทางต่อนะจะเหลืออีกระยะทางประมาณสองกิโลเมตร ประมาณก็ถึง กินข้าวกัน โอ้ ต้นมะขามป้อมตรงนี้ที่เนินมะขามป้อมดกมากทุกคน มันดกจริงๆนะแล้วมันก็กำลังแก่น่ากินด้วย น้ำลายแตกเลย เราก็จะเลยทำการมาเก็บสักนิดนึง
เฮ้ยใต้ต้นมีอยู่แต่ว่า
มีไหม
มันน่าจะมีร่วงอยู่นะ
แต่ว่า มัน ไม่น่ากิน
เฮ้ยมันก็มีร่วงอยู่บ้าง อุ้ยแต่ต้นแบบนี้ก็ปีนไม่ได้นะมันสูงอยู่ มันไม่มีที่เกาะขึ้นอ่ะ
โหเธออยากถ่ายรูป
ฮะ
อยากถ่ายรูปไหม
ตอนแรกว่าจะปีนแต่ว่าไม่น่าจะปีนได้แล้วล่ะ เพราะมันต้นใหญ่
ทำไมอ่ะ
แล้วมันมีไม่มีที่เกาะขึ้นนะ ถ้ามันมีที่เกาะขึ้นก็จะขึ้นได้อยู่ตอนแรกนึกว่ามันจะมีกิ่งข้างล่าง ดูดิเต็มเลย
อืมดิ
นู่นนะ
ป้อมเป็นต้น
เก็บเอาก็ได้ข้างล่างอ่ะเต็มเลย
ดกมาก
แต่มันโดกมากเลยข้างบนอ่ะ
อ้าวดกมาก ดูดิ
นี่ไงไอ้ส้ม นี่อุ้ยแต่ว่ามันเหี่ยวแล้วอ่ะ
ใช่เธอจะปีนไหมล่ะอ๋อมันไม่มีกิ่งตั้งแต่นี้อ่ะเธอ
ใช่
แต่ต้นนู้นน่ะต้นนู้นก็มีนั่นน่ะ
ไหนต้นไหนมีกี่ต้น
นู่นน่ะนู่นก็ต้นมะขามป้อมนู่นน่ะ
ไหน
ไหนต้นไม้เออ
นั่นเหรอ ต้นนั้นดูน่าจะสูงกว่านะ
เหรอ
น่าจะเลย
เขย่าได้ไหม
เอาจะปีนให้แล้วนะทีนี้นะ
นี่เอาแล้วเว้ย
นี่เลยล่ะ
เอาแล้วเว้ย
เอา คือถ้าปีนได้มันก็ต้องเสียพลังไปเยอะอยู่ละ <laughs> เสียพลังอ่ะโอ้แต่มันดกมากเลยนะ
ยอด
โคตรดกอ่ะ
จริงแต่ดกจริงมันไม่ร่วงเลยเหรอทำไมมันแน่นหนาจังวะ
เออ มันร่วงแต่มัน
มันโหร่วงยากเหมือนกันพี่ผมเฟี้ยงมันต้องหลายรอบ
เหรอ
ผมมากับลุง <laughs> ลุงอยากกิน ได้มาสองลูก
เหรอ
เฟี้ยงเหรอ
เอาอะไรเฟี้ยงอ่ะ
เอาไม้อะพี่
ไม้นี่แหละแล้วก็ไปเก็บตรงที่มันตก
อุ้ยเอาโอ้ยเก่งมา
ว้าว ว้าว
ก น้องทุ่มเทมากเพื่อจะได้กินมะขามป้อมเธอคิดดู
เออ ว้าว โอ้ my god
จบทริปนี้เราต้องให้ติปน้องแล้ว
เออใช่ ว้าวตบมือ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 ว้าว
โอ้ ย เก่งมาก
ตอนแรกตอนแรกนี่จะปีนเองแต่ว่ามาดูสภาพแล้วไม่น่าจะปีนได้
เออ
น้อง
วันนี้ภารกิจของเราคือมะขามป้อม
น้องต้นก็เลยปีนให้
เอาน้องเก็บละโยนมาให้เราเหรอ
เออพี่ลองลอง
ชิมชิมหนึ่งสองสามลงมา
รับได้ไหม
อ่ะ
อุ้ยน่ากินว่ะ
ใช่
อ๋อพอมันเป็นต้นๆแบบนั้นน่ากินอ่ะ
เออเอา เอามาสักกิ่งหนึ่งหามาสักกิ่งหนึ่งก็พอแล้ว
กิ่งมันเหนียวหรือเปล่า
ไม่เหนียวจ้ะ หรือเปล่า
อุ้ย แต่ตรงนั้นเป็นดงเลยอยากถ่ายรูปว่ะ
เนี่ยเห็นไหมตรงตู้เต็มเลย
เออ
ซูมไปดิแปดเท่าน่ะ
แต่มันอยู่ไกลเดี๋ยวฉันซูมฮะ
ถ่ายให้หน่อย กดโฟกัสดี
เออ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  โหเนี่ย
ๆว้าวเนาะ
อุ้ยสวยอยู่อุ้ยสวยฉันก็เพิ่งเคยเห็นต้นมะขามป้อมครั้งแรกในชีวิตอ่ะ เธอเราท้องฟ้ามันสี
มา ลงมาเลย
ท้องฟ้ามันสีฟ้ามันตัดกับ
ล่วงหมดเลยอีดอก เอ้ยไม่หมดไม่หมด เออนั่นแหละต้นเอ้ยกิ่งนั้นเลย เชียร์ก่อน กิ่งนั้นโคตรดกอะดูดิ เออ เออทุ่มเทมาก
ไหนอะ
เอออีกนิดนึง
สุดยอด
อีกนิดนึง
ว้า
เออว้าว
ย ว้า
ว้าว
ว น้องเก่งมาก ไม่แปลกหรอกน้อง
อ่ะถือกล้องซีฉันจะรับ
อ้าวเธอมันดับอ่ะ
จาก แป๊บนึงมันไม่ได้ดับมันถ่ายอยู่
จริงเหรอแล้วทำไมหน้าจอมัน
การรับ
โอ้โหมันร่วงหมดอ่ะ
หายอ่ะ
มาเลยที่จัดการเอง
เอานะพี่
เออ
หนึ่งสองสาม
เลิศ
นี่
เลิศมันถ่ายแล้วเหรอทำไมหน้าจอมันดับอ่ะเธอ
พอแล้วล่ะแค่นี้ก็พอแล้ว มันถ่ายอยู่นะ
เอาขึ้น
เธอก็แตะจอดิพอแล้วล่ะต้นพอแล้ว
อุ้ยโอเคพอแล้วครับ
แค่นี้ก็กินได้หมดแล้ว
เอาไปเพื่อคนอื่นด้วยไงพี่
โอเค
หนึ่งสอง
ฮึบเอ้ยที่เรามาช้าเพราะเราเก็บมะขามป้อมอยู่ค่ะนี่
อืมนี่ดูดิ
เลิศ เลิศ พอแล้วมั้งเยอะอยู่ เราเอาไปทั้งกิ่งเลยมั้ยใส่กระเป๋าอ่ะ ฮะ
เก็บลูกไปเถอะ
เดี๋ยวเขาไม่ เดี๋ยวเขาคิดว่าเราซื้อมา
เอากิ่งนี้ไป เฮ้ยเอาหมวกน้องต้นมา โอเค
เธอรอรับนะ
ลงมาละ
เอามาที่มาฉันช่วยไหม
ลงมาละ
หรือว่าถือไปรูดตรงนู้น
อืม อันนี้ใส่ไปเลย
ใส่ทั้งกิ่ง
เออ
มันจะไม่ทิ่มใช่ไหม
ตบมือให้กับฮีโร่ของเราแล้วครับ
ยอดสุดเราต้องให้ติปน้องละ
ว้าว
เด็ดเลยนะ
คดีพลิก
อืมเรียบร้อยโดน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 ผู้จัดการสอบ
เอาจริงเหรอ
ไม่ใช่คดีพลิกจากพี่จะพี่จะปีนใช่ไหม
ใช่
อืมคดีพลิกไงเป็นน้องปีนให้
จากให้ผมปีน
อยากลองอยู่นะแต่ว่ามัน มันน่าฉันต้องแบกเป้ไปอีกสักพักหนึ่งเลยล่ะอืมมันอาจจะสูญเสียพลังงาน
ขอบคุณครับ หรอมันช่วยได้จริงเหรอ
อืม ช่วยอะไร
มันเวลาดื่มน้ำแล้วมันหวานครับ
หรอ
มันก็เป็นสมุนไพรด้วยแหละเข้าไปทำยาทำอะไรอยู่
แก้ไอ
สมุนไพรมะขามป้อมเออเผื่อกลางคืนไอ
ใช่ แก้ไอ
I love you
ไอบอกฮูว่าอยู่จะเลิฟ
หมดยังเหลือสัก เม็ดไหมน่ะ
Thank you กเจก
Thank you อุ้ยหล่นเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้ของมีค่า
ี เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อแล้วได้ทรัพยากรอันล้ำค่า
สุดยอด
ต้องขอบคุณ
เลิศ
น้องต้นด้วยนะครับ ว้าว เรามาเจอทุ่งดอกอะไรก็ไม่รู้ครับ ทุกคนเต็มไปหมดเลย สวยมากนะว้าว โอ้ถึงเนินสุดท้ายแล้วครับทุกคน เหลืออีกนิดเดียวเราก็จะถึงเป้าหมายละ นี่ เนินสุดท้ายฮู้สู้โอ้ยถึงแล้วโอ้ยนั่นไง นั่นไงฮู้เออข้างบนมันเป็นโล้นๆเนาะ แบบว่า ไม่มี ไม่ค่อยมีต้นไม้อะไร หรือว่าเขาตัดออกไปหมดให้มันเป็นเป็นลานกลางเต็นท์หรือว่าเป็นแบบนี้
เป็นเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวผมจะชี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างผมจะชี้ให้พี่ดู
โอเค
ว่าบางทีมันเจอลม ลมแล้วก็ อ่า เป็นหมอกครับ
อ่า
เป็นหมอกเป็นลมหมอก เป็นลมหมอก คราวนี้มันก็จะเริ่มตายไปเรื่อยๆตายไปเรื่อยๆต่อไปในอนาคตอะมันจะเป็นข้าวหัวโล้นตรงนี้
อ๋อ อืม
ครับ
ทำไมถึงเป็นเขาหัวโล้นอ่ะ
คือมันมัน มัน มันเย็นเกินเหรอ
ครับ
แล้ว
พี่เห็นสังเกตเนี่ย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 มันจะเกาะแบบนี้พอลมมันพัดเออเป็นหมอก
ต้นไม้มันก็เลยตาย อ๋อ
ลมมันจะพัดตลอดเลย ข้างบนเนี่ยลมพัดตลอดนู่นเป็น
มอสมันจะเกาะ พอเกาะแล้วมันก็จะตาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ นี่นี่แบบนี้
ต่อไปในอนาคตจะเป็นข้าวหัวโล้นตรงนี้
อืม
โอเค ตื่นมาแล้วทุกคน ตรงนี้ก็คือที่กางเต็นท์ คุณลูกหาบแล้วก็คุณไกด์เอ่อหาที่กางเต็นท์ให้ดีมาก เพราะว่าได้ดูพระอาทิตย์ตกเลย ตื่นขึ้นมาตื่นตั้งแต่ตีห้าหนาว <laughs> รอทำแบบพระอาทิตย์ตก เอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นหนาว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 
ถามได้เลย เออเต็นท์นี้มันดีเนาะ ชอบอ่ะจะไปซื้อแล้วล่ะ Nature Hike เนาะ หนูชอบอ่ะเวลาไปคนเดียวมันจะสบายไงมันจะสะดวกสบายใช่
พอดีแม่งอยู่ขายมือสอง
อืม
อยากได้บ้างอ่ะ
หนูอยากได้เลยอะ
เวลาเจออ่ะตบมาให้กิบบ้างดิ
เนาะ ไปคนเดียวอ่ะสบายเลย
ตบมาให้พี่กิบบ้างดิ
ที่หนูซื้อหนูซื้อนู่น
ก็อยากได้แต่ไม่อยากได้แพง
อย่าพูดอย่าพูดอย่างนั้น
เคชัวอันใหญ่เลยล่ะ
ไอ้นี่ต้มเจอต้มไม่ได้เจอหรอกป๊อปเจอ
ตอบให้กิบบ้างเด้
แล้วต้มมันอยู่ใกล้พอดีให้พี่ไม่เอา ง่ายกว่า
เอาเลยค่ะถึงเวลาที่เราจะทำการจัดการอาหารทุกอย่างให้หมดสิ้น
Which
เพราะว่า
which one
เราจะไม่แบกลงไปแล้ว
The which one
I want um anything jingle bell
งั้นกินอันนี้เลยเพราะว่าไม่มีคนกิน
เอาเอาหรอไม่มีใครกินต้มยำหรอ ไม่เป็นไรพี่กิฟกินเลยหนูกินได้หมดทุกอย่าง
หนูกินเออพี่พี่ส้มพี่ส้มเอาอะไรคะ
ยายส้มเอาไมโลเอ้ยไม่ได้อีกละ
ปรับได้แล้ว
กินอะไรร้อนๆ
พี่แตงโม
เธอกินกล้วยตากไป
ดาวดาวนี่เนี่ยเหลือสัก
มาม่าสุกแล้วด้วย
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เครื่องปรุง
แกง
เขาต้องเฉกซองแล้วคุณไม่รู้เหรอ
ไม่ใช่นะมันเป็นแบบ
คุณสามคนเอาอะไร
ให้พี่กิฟเลือกก่อนเลย
เขาไม่อยากกินอะไรที่เป็นเนื้อใช่ปะ
มันจะเลอะจุด
งั้นคุณเอาอะไร อันนี้
ส้มเลือกเลย
แซ่บกว่าส้มไม่เอาโตแมนคุณเอาอะไรนะเหลือสอง
เราอีกแล้ว
เนี่ยส้มกินอันนั้นน่ะไอ้กล้วยตากอ่ะมันจะช่วยได้ ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ Where is the กล้วยตาก
เราปกติเราไม่กินมื้อเช้า
อยู่ในถุงถุงเนี้ยถุงน้ำเงิน
แต่วันนี้เรากินเพราะเราจะเดิน
เดี๋ยวฉันเอากลับบ้านด้วยมะขามปลอม
อุตส่าห์น้องอุตส่าห์
น้องอุตส่าห์ปีนให้ชาวทิ้งของน้องไม่ได้ ใช่หนูคนชอบตีป้อม
ตีป้อม
ป้อมทุกจังหวัดตีมาหมดแล้วทุกตำบลทุกอำเภอ
ถ้าเก็ตโทยมันจะเป็นสีนี้ค่ะ
เออเลิศนะเดี๋ยวกิ๊บไปหา
ได้อยู่ในเซเว่น
กินเล่นเลยมาม่า กินกินเด็กกินมาม่า
อ่ะขอ
ฉีกก่อนกลัวได้รับ บทเรียนเดียวกับหัวหน้า
เก็บแล้ว นี่คืออาหารเช้านะครับทุกคน มีอะไรก็ต้อง มีอะไรก็ต้องกินให้หมดเพราะว่าเราจะไม่แบกลงไปแล้ว มันเหนื่อย ใช่
แต่เมื่อวานตอนที่อยู่ตรงเนี้ยเราเห็นว่าเพื่อนอยู่ตรงนู้นเราก็ท้ออยู่
ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ อากาศเย็นอ่ะดี
แต่เรามองไปป่ามันก็สวยนะ
พารีวิว อยากให้ทุกคนรีวิวป่านี้กันเต็มสิบ ความยากง่ายให้เท่าไหร่หนูให้หก
ให้ห้าเต็มสิบ
อ่ะ
ห้าเต็มสิบค่ะ
ชี้ให้ห้า ชี้ให้ห้า เออ
ความยากห้าเต็มสิบเท่านั้นนะคะตรงนี้มียาก
ไม่ยากแต่ว่าหกชั่วโมงเลยนะจ๊ะ
กูจะบ้า
คุณไปแค่ยี่สิบไอ้
เออ
เองนะคะ
เอาเลยค่ะณจุดๆนี้ ไปเลยพี่กิฟต์หนึ่งสองสาม
แล้วไม่มีนี่ด้วยนะ อย่าเอาไม้ค่อยๆเอียงข้างลงนะช้า ค่อยๆลงอยากได้ภาพต้องไปคนลงไปก่อนเอาภาพเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้จี้ตาม
เธอให้เราถือไหม
ฮะ
เธอให้เราถือไหม
ฉันจะไปแบบเท่ๆ ถ้าล้มห้ามขำ
อ่ะ นี่มันอัดอยู่ใช่ป่ะเราแต่เราจะเห็นไหมว่ามันมันเห็นเธอ
ถ้าล้มห้ามขำนะครับ
อ่ะฉันต้องฝากเธอแล้วแหละ
<laughs> ว่าแล้วเดี๋ยวกล้องล็อกฟังอีก ค่อยลงนะเอียงข้างลง ไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่
ข้างๆ
เอียงเอียงลง ซ้ายขวาซ้ายขวาไปนะ ดูเหลี่ยมแล้วกันนะ
เฮ้ยรองเท้าเราร้อยเก้าสิบ
ใจเย็นใจเย็น เอียงข้างลงเอียงข้างลง
ที่อยู่เนี่ยเกาะอยู่เนี่ย เฮ้ย
เอียงข้างลงเอียงข้างลง เอียงข้างลงช้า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 เอาขวดน้ำมานะขวดน้ำไหม
ถ้าเกิดดาวเท่าไหร่ก็คือไปไปด้วยกันทั้งสามคน
เออ ถ้ายังไงนั่งต่ำก่อนนะถ้าเกิดถ้าเกิดลื่นอ่ะเออ ม็อบ มีไล่กูด้วย
ครับขอบคุณครับพี่ป๊อปนี่ ว้าวคนนี้โปรว่ะ คนนี้โปรว่ะ
เขาไปเขาฉลากบ่อย
เนาะ กุดกุด โอ้ลมดีมาก สุดๆอ่ะ ดูดิ
เย็นเนี่ยนะเป็นลมเย็นแล้วก็เจอเหงื่อ
ใช่สดชื่นมาก
แอนให้ผ่านช่องหลัง เนี่ยแอนให้
หลังเปียก เป็นยังไงครับ
โอเคไหม
ไหวไหม
ดีไหมคะ
ดีขึ้นไหม รู้สึกดีขึ้นเนาะ <laughs> ชีไม่พูด อุ้ยลืมจับไอ้นั่นเลยอ่ะ
เบลอเมื่อวาน จริงป้าแกขายให้เบลอ ดูเมื่อคืนเบลอเฉย
ฉันลืมจับสตาร์ว่า
เขามีน้ำใจเพราะว่าป๊อปปวดใหญ่เลย
ลูกมันไม่ได้จริงอ่ะ
หรอเบอร์แบบเบอร์
แสงแสง
อ่า หลังจากนี้ ลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นตกสไลเดอร์กันทุกคน เดี๋ยวขอเดินลงก่อนนะ ถ่ายไป มันจะเหนื่อยเกิน บ๊ายบาย มือแล้วคือเหี้ย ขาขึ้นไม่เท่าไหร่นะ ขาลงแบบ โคตรจะลื่น ดูดิ โอเค เราจะรอดหรือเปล่าครับ อ่ะ ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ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  เฮ้ย มันลื่นอ่ะมันเป็นผิวดินที่แบบว่าเป็นฝุ่น แล้วก็มีใบไผ่อะไรเงี้ย ลื่น ตอนขึ้นนะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนลงอ่ะต้องระวัง ตรง เอ่อ เนินสามเก้าครับตรงนี้ เออ เอาล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ
ป๊อปเอาเอากล้องให้น้องต้นยัง
แล้วนู่นไงนั่นไง เร็วๆเขารออยู่ เร็วๆสิ
อีดอกมาเร็วๆ
มาล่าสุด
อีดอก เย้ อยากจะบอกว่าทุกครั้งเวลาได้ออกไปเดินป่า มันได้มากกว่าการเสพธรรมชาตินะครับ มันได้เจอคนที่มีความคิดเหมือนๆกัน เจอคนที่ ง่ายๆ เวลาเราไปเจอเพื่อนที่มีเคมีตรงกันมันรู้สึกมีความสุขเนาะได้ทำอะไรร่วมกัน ไม่ต้องมาถามว่าเธอทำอาชีพอะไร เธอได้เงินเดือนเท่าไหร่ แค่มีจุดหมายเดียวกันคือความสุขในการไปเสพธรรมชาติไปเดินป่า มันทำให้เราได้เจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆ ไม่ใช่แค่เพื่อนที่จะ หวังผลตอบแทนจากกันและกันครับ และนี่ก็คือความมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการออกไปเดินป่าที่บอลค้นพบ ทุกคนค้นพบอะไรบ้าง ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ